สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มครับผม นี่มาชมยางก้าวครับ คันแรกของอูครับผม นี่ก็ เสริมแหนบ ยกสูงเรียบร้อย ต่อไปก็ใส่บังโคลนบังฝุ่น กระจกหน้า ชุดแต่งครับ ใช้ยาง 920 ภายในครับ เบาะเพิ่งเอาไปทำเบาะ VIP ครับ ภายในสวยครับ ภายในเดิมๆมาจากญี่ปุ่นนี่ สวยงามครับผม ยังไม่ได้ใส่ กันชนหน้าครับ จะดูสูงๆหน่อยตอนแรกดูต่ำ นี่ ใส่ฝุ่นไปก็ดูหล่อแน่นอนครับผม รอติดตามชมครับคันนี้ยางก้าวครับน่าจะเป็นลูกค้าอยู่อยุธยานะครับผม ด้านหลังครับ คันนี้ความกว้างก็ประมาณ2 เมตร 20ครับ ความยาว3 เมตร 80นะครับ เป็นรถยางก้าวครับต้องใหญ่ๆหน่อย ไม่ได้ทำสีลุมเลย กระบะก็จะเป็นฝาข้างแบบลอน3 มิลนะครับ อ๋อใส่รถไปไหน
ซื้อกาแฟ
อ๋อ
เอ็มร้อยป่ะ
คาราบาว เราไปซื้อกาแฟครับ ยามเช้า ชื่นหน่อย รอดูตอนจัดบังฝุ่นนะครับ ว่ายางก้าวจะออกมาแนวไหนครับผม นี่ มาดูคันแรกของอูเลยนะครับคันนี้ก็ รอติดตามชมว่า จะเด็ดหรือเปล่าไปชม ไอ้รอยชมนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ บังฝุ่นนี้ ลูกค้าต้องการแบบไหนเนาะ เดี๋ยวรอชมตอนเรียบร้อยตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ บึกบึนครับ ไป แต่ละโซนจะใช้รถไม่เหมือนกันนะครับ บางคนจะใช้ยางเล็ก ยางใหญ่เป็นโซนครับเป็นจังหวัดจังหวัดไปนะครับ นี่ ส่วนฝั่งสุรินทร์ก็ ส่วนมากจะใช้ยาง8นะครับ825 16ฝั่งไปอีกฝั่งแล้วแต่ทีมงานครับแล้วแต่เขตจะใช้ยางใหญ่หรือยางเล็ก ยางใหญ่นี่ดูมาตรฐานนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม ยาง8ยาง9ก็คุยกันได้ครับ วันนี้จะใส่บังฝุ่นครับวันนี้ บังฝุ่น น่าจะราวไฟ แล้วก็กันชนหน้าหรือเปล่าเนาะแต่บังฝุ่นน่าจะจัดบังฝุ่นก่อนวันนี้ ดูแล้ว ตัวนี้ลูกค้าไม่อยากได้หัวสปริงนะครับแต่ก่อนเป็นหัวสปริงเปลี่ยนเป็นหัวธรรมดาละ หัวยกปกติ นี่ภายในสะอาดครับ โอ้เดิมๆมาจาก ญี่ปุ่นนี่สภาพยังสวยจริงๆคันนี้ดูครับ นี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ปกตินี่ ต้องทำความสะอาดแต่ตอนนี้เดิมๆยังสภาพสวยเลย JO8C นะครับตัวนี้ J1 ตัวนี้เป็นเครื่อง J1 JO8C 210 แรงครับ ไอ้หนุ่ม อยุธยาหรือเปล่าคนนี้ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอ้ไฟสามดวงด้วยตัวนี้ ติดฟิล์มเรียบร้อยทำเอเรียบร้อยครับผม เป็นเด่นเบรกซาลาเปานะครับตัวนี้หลังเบรกซาลาเปา นี่ครับก็ รายละเอียดก็คร่าวๆครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับผม สวัสดีครับ